คลิปนี้ต้องดูสามแข้งเมืองทองบุกซ้อมอูราวะอย่างเอาวีระเทพโชว์ทักษะเจริญศักดิ์โคตรมุ่งมั่นขณะที่เอกนิษฐ์กระจัดเต็มสื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจมากมายเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยอย่างที่ทราบตอนนี้ผมมาเกาะติดสามนักเตะของเมืองทองนะครับในการร่วมมาฝึกซ้อมกับอูราวะเรดไดมอนด์ยอดทีมของฟุตบอลเจลีกและเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครั้งล่าสุดนะครับ ล่าสุดในทั้งสามคนนะครับได้ลงฝึกซ้อมมือแรกกับทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรยากาศต้องบอกว่าอบอุ่นมากทีมงานอุระวะต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มีสื่อมวลชนญี่ปุ่นให้ความสนใจมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยทั้งสามคนซ้อมเป็นยังไงบ้างและมีใครโชว์ทักษะอะไรบ้างรอดูยาวๆในคลิปนี้แบบเต็มอิ่มแล้วก็บทสัมภาษณ์ของนักเตะทั้งสามคนด้วยครับไปดูกันครับ
ดูครับสามนักเตะเมืองทองครับ ฝึกซ้อมกับอุระวะ ใหญ่นี่เขาซ้อมลิงเนี่ย วงเดียวกับนักเตะต่างชาติระดับท็อปเจลีกเลยนะ มีทั้งโชว์ ลินเซ่น อ่า ดูสิครับกอนเต้อย่างเงี้ยโอ้โหดูทั้งสามคนนะเอกนิษฐ์วีระเทพ ที่นี่ลิงชิงบอลนี่เข้มข้นครับ ให้ดูยาวๆครับสเต็ปของทั้งสามคน เมื่อมาเจอการซ้อมแบบเจลีก ทั้งสามคนช่วงแรกอาจจะมีการตื่นเต้นหน่อยนะเพราะว่ามาซ้อมครั้งแรก ต้องใช้เวลาปรับตัวเหมือนกัน แต่การได้มาซ้อมนี่ก็ถือว่าสุดๆนะแล้วดูครับลินเซ่นนี่อดีต เล่นลีกฮอลแลนด์มานะครับ โชว์นี่ตัวยิงจุดโทษของอุระวะเลย สวย จังหวะเดียวเท่านั้น โอ้สวยเท่ โอ้สวยสวย โอเคเริ่มปรับตัวได้แล้ว โอ้เริ่ม เริ่มปรับตัวได้แล้ว เอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์นะครับ ซ้อมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน อืม นี่เป็นซ้อมช่วงแรกก็ซ้อม ยังไม่ได้เข้า session ซ้อมแบบหนักมากนะ โอ้มีชูชินโซโคโรกิด้วยนะ นี่ฮะเจริญศักดิ์เอกนิษฐ์
มาหลังจากการฝึกซ้อมมาสัมภาษณ์หน่อยอันเท่เป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหจัดให้หนักตั้งแต่วันแรกเลย
เต็มสูบเลยครับ พร้อมกับชุดใหญ่เขาเลย
เออ
ก็ ดีครับดีครับประสบการณ์แล้วก็ รู้เลยครับเรื่องการพื้นที่การ reaction เขา alert alert กว่าเราเยอะ เราก็ต้องปรับตรงนี้ให้ด้วยด้วยวันแรกด้วย แล้วก็สภาพอากาศที่เราไม่เคยซ้อมเช้าเลยเรามาเจอบรรยากาศนั้นมันก็
อ่า
ทำให้เราได้ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้มากขึ้น
มีเกมมีกดดันไหมพอมาได้มาซ้อมนะ
มีครับมีครับเพราะว่าแต่ว่านักเตะเขาก็ดีมากเลยครับต้อนรับดีมากเลยไม่มี
เป็นไงบ้าง
เอ่อไม่มีแบบ pressure เราอะครับ ก็รู้ว่าเรามาวันแรกด้วยอะไรด้วยก็พยายามสอนเราบอกเราดีทุกคนเลยครับ
อ่า
เป็นเป็นกันเองมากเลย
วันแรกถือว่าจัดให้เต็มๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ full เลยครับ full เลยแต่ว่า
มันไหมมันไหม
มันมันเป็นวันแรกของการหยุดของเขาอยู่แล้วไงเพราะว่ากลับมามันก็ต้องหนักแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าทีนี้น่าจะมีสามเกมครับ
อ๋อ
มันก็เลยอัดได้แค่วันนี้วันเดียว
อ่าอ่า
แต่วันที่เหลือเราก็น่าจะเอ่อตามโปรแกรมแล้วก็ไม่หนักมากเท่าไหร่
อ๋อ โอเคอันนี้เทเจริญศักดิ์นะอ่ะดูเตอร์หน่อยเตอร์นี่เป็นไง
เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อย
มันไหม
แต่สนุกครับสนุกแต่ก็ปรับเรื่องจังหวะฟุตบอลนิดนึงครับ
สนุกนะ
น่าจะดีขึ้นครับ แล้วก็ยังยังไม่ค่อยรู้จักแบบสนิทใครมาก ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าเข้าบอลเข้าอะไร
วันแรกด้วยนะ
ใช่ครับ กลัวเขาเจ็บด้วยเขาจะแข่งแล้วไง
เออใช่ป่ะ
แต่เราเข้าบอลไปเขาเจ็บ
แต่เขาใส่เต็มร้อยไหมซ้อมเต็มร้อย
ก็เต็มร้อยครับแต่ก็แบบจังหวะห้าสิบก็ยั้งกันอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ขนาดที่แบบ
เต็มร้อย อ่า
ดีครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลงทีม
เป็นไงลงทีมกับชุดของอุระวะแล้วที่จะใช้แข่งสัปดาห์นี้
สิบเอ็ดสิบเอ็ด สนุกมากครับ
สนุกป่ะ
โดนกดไปสองเม็ดเมื่อกี้
แล้วเขาแบบจับชุดใหญ่อะชินโซโคโรกิพวกนักเตะต่างชาติลงเต็มเลย
ชุดใหญ่เลย เพราะว่าแล้วเราเจอเราก็รู้แล้วเพราะด้วยต่างชาติครับผมว่าต่างชาติเขาเก่งหลายๆแบบคล่องเก่งหลายๆตัว
เก่งใช่ไหม
เพราะส่วนใหญ่เขาใช้ต่างชาตินะพี่
ต่างชาติคู่เซนเตอร์ต่างชาติ
ต่างชาติแล้วก็ปีกขวาอีก
ปีกขวาโมเบิร์กลินเซ่นชัก
โมเบิร์โคตรเก่ง
กลางอีกกองกลางอีกครับพี่ฮะ
แน่นเลยนะ
แต่เก่งกองเก่งเก่งแล้วก็
ต้องปรับเลยไหม
จังหวะครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องจังหวะฟุตบอลอีกนิดนึงครับเพราะด้วยด้วยน้ำหนักลูกฟุตบอลนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนลูกบอลที่
จังหวะนะ ที่ไทย
ไทยอันนี้มันน่าจะของอาดิดาสครับ
เออแล้วย่าเป็นไงย่าที่นี่
โอ้โหเนียนกริบ
เนียนกริบเลยนะ
เนียนกริบ
จับบอลได้บอลเห็นเล่นลิงนี่
โอ้โหคือ
สนุกเลยนะ
ถ้าแปลที่เนี่ยคือแบบปื๊ดไปเลยอะถ้าแปลที่ไทยก็แปลแปลเลี่ยนนะแต่ปึ๊ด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 
พื้นเลยเหรอ เอออะไรประมาณนั้นโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปถามบุ๊กบ้างบุ๊กนี่ก็
มิดฟิลด์ตัวรุกนะ
สวัสดีครับผมครับผมก็ซ้อมวันแรกครับก็เขาก็จัดเต็มให้เลยครับ
เป็นไงบ้างบุ๊กวันนี้วันแรก
เจอไหมมีฟิลตัวลุกเจอไหม
โอเคไหม เจอไหม
เจออะไรครับเนี่ยเจอบอล
เจอไหมเจอบอลไหม
เจอบอลไหม วันแรกสงสารน้องเลย
ได้ครับแต่ได้น้อย
เหนื่อยเหนื่อยไหมวันแรก
ก็ถือว่าโอโอเคครับ
อืมตอนตอนลงทีมเป็นไงบุ๊กลงกับอุระวะที่จะใช้แข่งเจลีกเลย
ก็ก็ได้ได้บอลอยู่ครับ แต่ได้น้อย
วันแรกอะนะ
ใช่ครับ ก็ต้องปรับไปครับ ค่อยๆปรับ ครับผม
ความรู้สึกอะเป็นไง พอได้มาจริงๆได้มามามาตรฐานเจลีก
ใช่ใช่ก็ก็ก็ต่างกันเยอะครับ จากจาก
ต่างกับไทยลีกนะ
ใช่ใช่ครับ จากไทย
แต่พอได้มีเวลาก็ทำได้อยู่
ก็ก็ถือว่าโอเคครับ
เออ
ค่อยๆปรับ
อ่ะ
พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะทั้งสามคนจะดีขึ้นแหละเพราะว่าวันแรกมันก็ต้องยากเสมอ
ใช่เพราะเราหยุดไปสี่วันด้วย
เออ แล้วเราก็เพิ่งปิดซีซั่นมา
เพิ่งกลับมาด้วยเพิ่งบินมาด้วยร่างกายว่าน่าจะดีขึ้น
อ่า ก็ให้กำลังใจกัน มุ่งมั่นกันอยู่แล้วดูจากการซ้อมเกาะติดตลอด เปอร์นี่ นี่เลยนะเล่นลิงนี่โชว์คงโชว์ไขว้เลย
ไม่มีพี่ไม่แทบไม่เป็นเลย
เอ้ย
สบาย
อยากถ่อมมา
ได้ ได้เทได้ศัพท์ภาษาญี่ปุ่นบ้างไหมตอนตอนซ้อม
เออ เราซ้อมไง
ยัง ยังครับยัง
มีที่เขาใช้ประจำกันไหม
ไม่ไม่มีครับ
มีเขาจะตะโกนนะแต่ไม่ไม่รู้แปลว่าอะไรตะโกน
เออ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรบางทีเขาก็บอกกันเองเขาก็ไม่อยากแบบ pressure เรามากเราเป็นนักเตะคนแรกด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่า
มิชนามาเซ
เออแต่ว่าแต่ว่าเขาก็แบบว่า
เอ้ย
กระตือรือร้นกันดีครับเขาก็ตุ้นกระตุ้นกันเองเราก็พยายามฟังฟังแล้วก็จำว่าจังหวะไหนเขาก็ตุ้นกันอะไรกันเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เตะเราเขาเตะกันเอง
ไม่เตะเตะกันเองเขาเตะกันยับเลยครับ
แต่กันเอง
เขาเตะกันเองดีแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ต้องใส่หนาวแข้งแล้วไม่ได้แล้ว
ต้องใส่นะ
แต่เขาจริงจังจริงจังจริงจัง
เด็กๆต้องใส่พี่
เขาแต่แบบเขาไม่มีอารมณ์ร่วมเลยนะแบบว่า
ก็คือจบก็คือจบหมดเลย
คือแบบเตะก็คือจบเลยแล้วแบบ ที่นี่เหมือนแบบเป็นธรรมเนียมเขานะพอเตะแล้วแบบว่าเขาก็โทษกันแล้วก็จบ
อ่า โทษกัน
ไม่มีแบบฟึดฟัดหรือว่าอะไร
แต่คนเจ็บก็เข้าห้องไปละ
ว่า ใช่ มันไปจ็อกกิ้งอยู่ข้างนอกเลย
เออ
เป็นซากาอิป่ะซากาอิซากาอิตรงนั้นโอ้โหตัวโคตรใหญ่
ดูซากาอิจ็อกอยู่ ตัวใหญ่มาก
ทำไมตอนผมเจอบีจีมันไม่ค่อยใหญ่วะ
นะ
เจ็บป่ะพี่เจ็บป่ะ
เขาเพิ่งแบบเออเพิ่งกลับมา
เราถ่ายอยู่อะ
เพิ่งกลับมามา
กล้ามกล้าม เจ็บแบบ กล้ามเนื้อแม่ง
เจอคนหนึ่งเห็นบอกว่า
เหมือนว่าเออ
ไม่เขาขอแบบถาม
กลับจากเบลเยียม
แล้วก็จากเบลเยียมอีกคนหนึ่ง
สาวๆเขาถามอะแต่ว่าตอนนี้เราถ่ายอยู่
ก็ให้กำลังใจน้องๆกัน
ครับผม
วันแรกใส่เต็มหลังจากนี้น่าจะเต็มกว่าเดิมอ่ารอดูครับผม
ประสบการณ์ล้วนๆได้ครับ
อยู่ที่
ให้การต้อนรับดีมากๆ ทั้งนักเตะทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็ประทับใจทั้งการจัดการแล้วก็การบริหารของทีมนำของเอเชียครับก็รู้สึกประทับใจมากๆครับผม
Uh, very impressed with the reception from the coach and all the staff and all the players. Very happy to be here and it's very honor to be to be participate in this training.
あの、すごく、
練習の強度とかどうでした？
あ How, how was the intensity of the training?
พอวันนี้พอ train แล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าตึงเครียดไหมรู้สึกหนักไหมว่าซ้อมหนักซ้อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอ่อครับก็ถือว่าวันนี้เป็นเป็นวันเป็นวันที่ซ้อมหนักครับ
โอเค
เหมือนตามที่โค้ชเขาบอกเลยครับก็ก็ถือว่าหนักครับผม
โอเค โอเคก็เอ่อ before the game the coach already informed that the, this this training session will be the longest in in his in our participation, so it will be it was very tired for the player also.